ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบักสากมองพี่น้องผม บักสากมองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่าวมีพรานทือ แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม กลับมาพ้อพี่พ้อน้อง บักยาวอาดลาดพี่น้องเอ้ย ยาวอาดลาด คือเบิ่งกำปั้นกับหัวมันโลดพี่น้อง กิโลกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ปลาข่อใหญ่ตัวนี้กิโลกว่าพี่น้องผม จัดให้พี่น้องไปเต็มๆ พี่น้องผม กับพรานทือเนาะครับเนาะ พรานทือแล้วกะ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมี แล้วกะอีสานบ้านข่อยเอง เฮ็ดเส้นเพิ่นตัวล่ะ คลิปก่อนหน้านี้ไปยามเบ็ด คันบ่าวมีบ่มาดักบ่ได้ไป กำลังลงเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พากันเข้าไปเบิ่งให้แน่ ไปลักยามเบ็ดกับพรานทือ ต้องลอยมาจอบพี่น้องผม ก่อนลงไปหายาม ต้องแบบนี้ ถ้าบ่แบบนี้บ่ได้เนาะพี่น้องผม เฮ้ย สะใจข่อยหลายพี่น้องแนวนี้ อันนี้เฮาก็ได้มา มันเป็นตัวตาย เป็นตัวตายตัวแรกเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาได้มา อันนี้ก็บักสากมองคือกันพี่น้องผม นี่ก็บักสากมองคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ละผักอีเลิศ เฮาสิเฮ็ดสองเมนูพี่น้องมื้อนี้ ใส่เบ็ดได้ปลามา เฮาสิก้อยลองซั่นตัวละ อันนี้เป็นผักอีเลิศ ผักอีเลิศเฮาสิใส่บ่แม่นพลูเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผักอีเลิศนี่เองพี่น้อง เฮาสิใส่ก้อยลองแซ่บๆ ละพี่น้องผม มื้อนี้ผักพร้อม อันนี้พร้อม เหยื่อมื้อแลงพรานทือชวนไปใส่เบ็ดนำ ชวนอีกแล้วพี่น้อง ส่วนเหยื่อก็ได้เป็นเหยื่อกะปูน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับ เป็นเหยื่อกะปูน้อย ใส่ละ หัว คือว่าสิใส่อันนี้ บ่ พรานทือสิ โอ้ พรานทือคั่วไว้แล้ว เหลือแต่ใส่ผักอีเลิศพี่น้อง เหลือแต่ใส่ผักอีเลิศ เดี๋ยวให้พรานทือจัดการคั่วซี้นเนาะพี่น้องเนาะ สองเมนูนี้เมนูแรกพี่น้องผม เดี๋ยวเบิ่งพรานทือคั่วปลา อุ้ย มันใหญ่อีหลีเด้ เบิ่งจังซี่คือตัวน้อยแถว
ใหญ่เนาะ
นี่ เบิ่งจังซี่คือตัวน้อยซื่อ โลกว่าเด้พี่น้องนี่ โลกว่า เพิ่นสิว่าบ่าวมีบ่ต้องขยายก็ได้ แต่ว่าให้เบิ่งกันชัดๆ พี่น้องผม ให้เบิ่งกันชัดๆ เจนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งกันชัดๆ เจนๆ เป็นจังใดพี่น้องผม เป็นจังใดพี่น้องผม บักสากมองของแท้ เบิ่งใส่ตะมือบ่าวมีเอาโลดไป นี่ขนาดเอาภาพธรรมดานี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตาออนซอนพี่น้องผม ปลาตัวนี้ตาออนซอน บ่าวมีบอกได้ตามตรงคำเดียวเลยว่าตาออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนอีหลี เดี๋ยวเฮาสิก้อยลองเนาะพรานทือเนาะ ก้อยลองสู่พี่สู่น้องกิน พู้นน่ะ ดิ้น ดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น ขี้คร้านจับ ก้อยลองสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ ล่ะพี่น้องผม เริ่มขั้นตอนแล้วพี่น้อง พรานทือก็สิได้ขัวเกล็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขัวเกล็ดออก โกโก้ มันบ่ตัวน้อยแล้ว มันคือบ่หลุดเบ็ดเจ้า เป็นตาเหงือดแท้
หลุดแล้ว
บ่ขาดเบ็ดพร้อมพี่น้อง เอาเบิ่งกำปั้นพรานทือใส่เอาโลดพี่น้องผมกับหัวปลา เพิ่นสิว่าบ่าวมีเว้าโพด ก้อยลองเนาะพี่น้องเนาะ อย่าให้ยำปุดๆ คือมื้อนั้นเด้อ บ่เอาเด้พรานทือ ก้อยลองเพิ่นว่าตวงสุกแล้วว่าซั่น พอบ่าวมียำเข้าไปโลด โอ้ย ว่ามันยำหนังงัว
แม่นอยู่ว่ะ
เฮ็ดปลาดิบสู่กันกินชัดๆ เลย สวยงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม โตบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ตอนกินคือสิพื้อเวอร์พื้อเวอร์มาโลดเนาะ แม่นบ่
ฝนแล้ว
ไสคือว่าเที่ยงฝนสิมา มันคือเป็นฟ้าแจ้งๆ บัดนี้
อ๋อ ก็บ่อนพอ 2 โมงเลย
แต่ว่าก็จังอากาศจังซี่ดีล่ะ แต่เก่าตก แจ้งมาบาดก็มืดมา คันแม่นยามเกี่ยวข้าวปลาตัวนี้นี่ถึงอยู่ได้ 2 โล
แม่น
ข้อยว่าถึงอยู่ พรานทือวาง
แม่น ใหญ่แท้เด้นะพุ้นน่ะ
ตัวเดียวคู่คันได้คู่มื้อ มื้อละตัวแนวนี้นี่ บ่าวมีเอาเด้พี่น้อง มื้อละโลกว่าตัว มื้อละตัวพอนะ 10 มื้อ 10 ตัว
แม่น
ไปต่อไม่รอแล้วนะ พุ้นน่ะ โก้โจ้อยู่พี่น้องเอ้ย มันตัวใหญ่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปบ่าวมี ไอ้ค้างหม้อไว้เลยบ่นี่ ถิ่มผักอันนี้ลง เดี๋ยวค้างหม้อให้พรานทือก่อนพี่น้องผม พอเดือด ขัวไอ้นี่พี่น้องที่ก้อยตับมื้อวานนี่ล่ะ ที่ไอ้นี่บาดเฮาใส่บักลิ้นฟ้ามานำ คือว่าม้ามนั่นเองพี่น้อง เป็นตอนม้ามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตอนม้ามพี่น้อง คันสิว่าบ่ไอ้นี่ คันสิจุม้ามดิบมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องผม เป็นตอนม้ามงัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเดือดซะก่อน เดี๋ยวเฮาสิเอาผักไอ้นี่ลูก ไอ้บ่ซอยเลยบ่พรานเธอ บ่ซอยเลยแม่นบ่ จักเหลียว
บ่ใหญ่บ่
แม่นครับ จั่งได้กินนำ เอา คือนุ่งจั่งซี้ออกมาบัดนี้ ก็เดือดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดือดมาแล้ว เอาผักลงไป บ่าวมีก็ได้เป็นลูกหาบตัวนี้ สองเมนูพี่น้องผม เป็นขั่วตับงัวกับม้ามงัวเนาะพี่น้องเนาะ ขั่วตับงัวกับม้ามงัวใส่ผักอีเลิศ แล้วก็เฮาสิก้อย เฮาสิก้อยลองปลาข่อใหญ่พี่น้อง บักสากมองของเฮานั่นเอง แม่นครับ เริ่มต้นคือเฮามาไฮไลท์ของเฮาสิเป็นปลาข่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไฮไลท์เฮาสิเป็นบักสากมอง ตัวใหญ่ เพราะว่าแปะซาคันแม่นนึ่ง คันนึ่งสุกโพดก็บ่แซ่บอีกเด้พรานเธอ
แม่นบ่
เนื้อมันแห้งบ่หวานเด้ ยาวอาดลาดพี่น้อง มันใหญ่ส่ำปลาโดพุ้นตัวตัวนี้
โอ้ ใหญ่หลายก็เฮ็ดยากเด้เนาะ ก้อยพอแซ่บๆ เฮา
บ่เฮ็ดสองข้างบ่ โอ้ย หอมผักอีเลิศแล้ว หอมผักอีเลิศแล้วพี่น้องผม เดือดแล้ว ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ซิม ป๊าด คือแซ่บแท้พรานทือ
แซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บ ขอตับเบิ่งบาด มาพี่น้อง ขอตับเบิ่ง คือมีแต่ม้ามหมดอยู่นี่ ตอนตับพี่น้อง มือเป่า ผง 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 พี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บ
อันนี้แหละแห้งสิครับ
นี่บ่
โอ้ย
สดๆ เนาะพี่น้องเนาะ
หั่นลงบาง
เฮาสิซอยแม่นบ่ ซอยให้มันบางๆ แม่นบ่พรานทือ
แม่น ลวกน้ำไป
เดี๋ยวในระหว่างนี้ให้พรานทือซอยไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้พรานทือซอยไปก่อน เฮาจั่งมาติดตามขั้นตอนการลวกการใดพี่น้องผม ปลาข่อใหญ่ บักสากมอง ซอยเป็นแผ่นบางๆ ไว้แล้ว
เปรี้ยวอยู่บ่
สิเฮ็ดอิหยังต่อ กะว่าปลาตัวโลกว่าพี่น้อง เฮ็ดได้สองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
นึ่งแล้วอันนี้
โอ้ พรานทือสิไว้เทื่อหนึ่งต่อ เดี๋ยวเฮาก้อยลองแซ่บๆ เห็นบ่พี่น้อง แช่ไว้แล้ว แช่ไว้แล้ว เป็นจั่งใดพี่น้องผม แช่เนื้อไว้แล้วเนาะครับเนาะ ส่วนนี้ก็สิ โอ้ย หัวพุงไข่แหม ไอ้หัวพุงแหม ปลาผู้เด้นี่แม่นบ่
แม่น
ปลาผู้พี่น้อง ข่อยละบ่ชื่นชอบกับการนึ่งดอก บอกซื่อๆซะ ข่อยว่ามันเฮ็ดให้เนื้อปลามันจืดเนาะ นึ่งใส่ผักใส่ใด
แม่นอีหลี
คันสิเฮ็ดจั่งซี้นี่คือต้มไปโลดซะ ได้รสชาติของปลาเต็มๆ เรียบร้อยพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาถ่าให้น้ำเดือดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ่าให้น้ำเดือดบุกๆจักหน่อยก่อนพี่น้องผม เดี๋ยวพรานทือสิจัดการให้เบิ่งว่าก้อยลองเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยลอง คั่วซี้น กินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้องผม ทางใกล้ทางไกลในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจัดให้เบิ่งพี่น้อง น้ำท่าเฮาก็ฟดแล้ว ฟดแล้ว พรานทือ ปานหม้อนรกครับผม พุ้นน่ะท่าน กล้าคักกะด้อ เดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยวเอาปลาลงเลย
เดือดบ่ครับเนี่ย
ครับ ก้อยถ้วยหนึ่งโจะๆพี่น้องผม แค่ข้างเดียวดินี่ โอ้ย พองขึ้นฟูขึ้นได้บักหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นแนวนี้เนาะ พรานทือเนาะ แม่น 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 คิดถืกแล้ว พรานทือคิดถืกแล้ว คันสิลอกทั้งสองข้างเอามาก้อยนี่ กินบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาสุกๆเลย
ห่วย บ่เอาว่าซ้ำนี่อันนี้
โอ้ย ว่าแล้ว
อ่ะ โอ้ย แม่นบ้ามีก็เอาโลดแล้วเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 เสียจังไดต่อ เสียจังไดต่อ เสียจังไดต่อ
เทน้ำออกก่อน
เทน้ำออก เทน้ำออก โอ้ ควนฉุยฉายพี่น้องผม กับก้อยลองบักสากมองเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยลองก็ต้องลองกันล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เคยลองก็ต้องลองกันล่ะ เชิญชวนพี่น้องทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ไกลก็ดี รถอีแต๊ก รถเกี่ยวข้าว รถไถนา เครื่องสูบน้ำนั่งมาได้เบิดพี่น้องเอ้ย เทใส่กะละมังไว้ให้เนื้อปลามันเย็นจักหน่อยพี่น้อง ให้เนื้อปลามันเย็นกับน้ำที่เฮาสิเอามาเทใส่ เทใส่นี่ให้มันเย็นน้ำตัวนี้แม่นบ่
แม่นแล้ว
เอาน้ำแข็งใส่ก็ได้ตั๊ว
แม่น
อยากให้มันเย็นเด้ครับผม กระเทียมกินกับเนาะพี่น้องเนาะ กระเทียมกินกับคือสิแซ่บ
เอานี่ มันสิมี
โอ้ บักนาวซีดเลยพี่น้องเอ้ย ซีดเลยแนวนี้ ก้อยกินพอดี พอดีพี่น้องผม
พอดี
กับปลาข่อใหญ่เฮา ปรุงน้ำ ปรุงน้ำแล้วเรียบร้อย บักนาวโรยลงไปพี่น้อง
ใส่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลอยพี่น้องผม เหลือบักพริก ชูรสเหี่ยมลงไป อย่าจง
ผงนัวเนาะ
ครับ ผงนัว อันใดนี่เกียร์
พริกพิเศษ
บักพริก โอ้ ก้อยลองพี่น้องผม บ่พ้อก็ได้พ้อนำกันมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาตีน้ำมันแตกก่อนบ่พรานทือ
มันเย็นก่อน
เบิ่งเอาพี่น้อง สูตรก้อยลองทางยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยน้ำก่อนเด้พี่น้อง ก้อยน้ำค่อยเทลงเนื้อปลาเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนพี่น้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องผม บ่ต้องบอกซ้ำ บ่ต้องบอกต่อเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดอยู่ในคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผัก นี่บ่ผัก
ใส่เข้าไป
โอ้ ใส่ผักลงไปพี่น้อง น้ำนัวเขาเอิ้น
นี่ ชิมก่อน แซ่บแซ่บ
แซ่บแม่นบ่
แซ่บแล้ว
ราดลงจังซี่เลยพี่น้องผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อย บ่ต้องคน
เอาเลย
เอาเลยว่าซั่นพี่น้องผม เอาเลยว่าซั่น กับก้อยลองปลาข่อ บ่าวมีก็บ่กล้าคนแล้ว คนอยู่เด้อจักหน่อย แบบว่าพอน้ำนัวมันเข้าเนื้อปลาข่อพี่น้อง เพิ่นว่าเนื้อปลามันสิแตกว่าซั่น พรานทือว่าคันคนหลาย
แต่ง่ายคือคนนี้ปานใด
พรานทือว่าแซ่บพี่น้อง เรียบร้อย ขาดบ่ได้ ต้องซิม มาพี่น้องผม แซ่บพี่น้อง แซ่บ <coughs> เนื้อปลานุ่มๆ กินกับสะตอเมืองใต้
แซ่บบ่
กับขั่วซี้น กับขั่วซี้นพี่น้อง เบ้ย ขั่วซี้นเฮาก็ได้ ถ้าแม่นโพดแม่นเหลือพี่น้อง ไปหาพาข้าวกินนำกันพี่น้องผม ลุย ใส่ผ้าบ่พรานทือ
เอาตัวนี้เลยบ่หรือใส่
ใส่ไปอยู่ดอก ใส่ไปก็สิพอดีตัวเนาะ สิไปวางโลดจั่งใด
เอา
โอ้ สองเมนูพี่น้อง สองเมนู มาน้องปอย
แถม
แถมบักเขือ แม่
เอาอยู่บนปาก
ว่าพอดีเด้ล่ะ ไม่จั่งใด ขั่วม้าม ใส่ตับ ขั่วม้ามพี่น้อง เอ้ย บ่อยากพากย์เรื่องความแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องผม แซ่บแซ่บพี่น้องผม คำนี้ให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ กราบพานเถอะ
แซ่บบ่ เดี๋ยวลองดูนะ ลองดู
เป็นจั่งใด คั่วแซ่บบ่
แซ่บ
อันนี้ขออนุญาตซดโลดแม่นบ่
เอาเลย
เอา พรานทือ ลง ลง ลงก่อน เป็นจั่งใด
แซ่บ
พรานทือจ่มว่าแซ่บสองเทื่อแล้ว
ก้อยปลา
แสดงว่าบ่พลาด
คักเนาะ ก้อยปลาข่อ
หากินไสได้
ว้าย คืออย่างนั้น เออ เป็นอีกแล้ว
เบิ่นพี่น้อง กินปลาจั่งบ่อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่แต่บักเขือ เอาอันนี้มาแน่ลูก กระเทียมอยู่หั่น ผักเทียม ผู้บ่าวถามหา ผู้บ่าวถามหาพี่น้องผม น้องปอยเฮา กระเทียมหัวใหญ่ๆ ใส่มันลงไป มีลูกโดดนำ เดี๋ยวขออนุญาตสักลูกโดดก่อนพี่น้อง เป็นลูกโดด
ไปแห้งแดดเล่นนะ
สองตอนเบิ่น ใส่ลูกโดดนำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลูกโดดนำ
ดิบหรือสุกเนี่ย
สุกเบิดทุกแนว สุกแบบต้มเอาเลย กระเทียมหัวใหญ่ๆ พี่น้อง กัดกระเทียมกัด
เพิ่มยังไง
เพิ่มพลังทางเพศ
ก้อยลอง
ก้อยลอง
ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ขอบคุณพรานทือหลายๆเด้อครับเด้อ ที่มาเฮ็ดหยังอยากหยังกินแซ่บๆนัวๆกับบักตาหม้อเฮามื้อนี้ แล้วก็ให้เกียรติพาไปยามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ลักไปก็บ่เป็นหยัง คลิปนี้ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยครับพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แซ่บสะใจ แต่มันถืกใจหลาย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ขิง ขิงก็มี ใส่ขิง คั่วแซ่บๆ